หนึ่งตำแหน่ง แล้วก็ตรงแม็กดุ้งครับ เดี๋ยวมาดูครับว่าผมจะแก้ยังไง แผลนี้ผมจะปะสตีมร้อนครับ ส่วนแผลนี้ผมถามเพื่อนๆแล้วหลายๆท่านบอกให้ผมทุบเลย ทุบเพื่อให้เขากลับคืนนะครับ และมีท่านคนหนึ่งคอมเมนต์ว่าให้ใช้ยางดิบรองครับ ผมจะลองใช้วิธีง่ายก่อนนะครับ คือใช้ยางดิบรอง แต่ยังไม่ทุบนะครับ เพราะว่าผมไม่มีความมั่นใจครับ เพราะไม่เคยทำ จะลองทำวิธีง่ายๆ ลูกค้าบอกขอใช้ไปก่อนครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาดูนะครับว่าผมจะทำสำเร็จไหมนะครับ
9 นาทีแล้วครับ ปล่อยให้เขาเย็นเลยนะครับ ถ้าเป็นปากยางนอกครับ มาดูนะครับว่าแผลจะสวยไม่สวย ปล่อยให้เย็นเลยจะดีมากเลยนะครับ แต่ผมมีวิธีลัดครับ คือการเอาออกมาจุ่มน้ำครับ ถ้าเพื่อนๆทำใหม่ๆไม่แนะนำนะครับ ปล่อยให้เย็นก่อนนะครับ แผลจะได้ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมจุ่มน้ำให้เย็นแล้วก็จะเอาแหวนออกนะครับ มาดูอีกทีครับว่าแผลจะเป็นยังไง นี่ครับแผลที่ได้สวยๆครับ แบบนี้อยู่แน่นอนครับ เอาละครับ ผมจะใส่แล้วนะครับ ยางนอกควรมีคีมนะครับ ทาเขาจะได้ใส่ง่ายๆ